สวัสดีครับทริปนี้ก็จะพาทุกคนไปลุยกันที่หุบพริกอีกแล้วครับผมจังหวัดราชบุรี
แม่งวิ่งชนอะ
หุบพริกก็เป็นเส้นทางการท่องเที่ยวแบบเชิงวิบากครับเชิงเอ็นดูโรแน่นอนครับทริปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทริปที่แบบว่ามาปลดปล่อยพลังงานกันครับมาพักผ่อนสไตล์ของรถวิบากรถเอ็นดูโรครับ
ฝนตกแม่ง เฮ้ย
ที่นี้นอกจากเส้นทางการขับขี่จะสวยงามธรรมชาติสวยงามแล้วก็วิวสวยงามแล้วก็เส้นทางนี้ก็คือว่าสมบุกสมบันแล้วก็มันมากครับรอบนี้มาดูกันครับว่าเราไปเนี่ยเราจะเจออะไรกันบ้างแล้วก็เส้นทางจะเป็นแบบไหนจะมันขนาดไหนครับผมไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ
หาย อย่าวิ่งดิ ไปทางเข้าก่อน
สวัสดีครับทริปนี้ก็มากันที่หุบพริกอีกแล้วครับแต่รอบนี้เราจอดรถไกลหน่อยครับเรา free run จากจุดจอดรถเนี่ยประมาณ30กิโลครับก็
นี่เราก็กำลังมุ่งหน้าไปที่หุบพริกครับ เช้านี้บรรยากาศโคตรดีดู ฝนไม่ตกครับแดด อุ่นๆแต่เมื่อคืนฝนตกไปนะแถวนี้
เราก็ free run กินลมชมวิวชมสวนชมบรรยากาศยามเช้าของหน้าฝนครับป่าก็เขียวขจีและก็บรรยากาศดีมากครับเราก็
นี่เราเข้าทางออฟโรดแล้วครับ สวนชาวบ้านครับ
free run มาได้สักประมาณ30กิโลเราก็มาถึงที่ตำบลด่านทับตะโกซึ่งก็เป็น
ตอนนี้ก็ต้องตามรอยครับเราพวกไปกัน หมดแล้วก็บอกมาตรงเขื่อนเนาะ
จุดที่เป็นจุดเริ่มต้นของทางเข้าที่จะไปขี่รถกันในหุบพริกครับ
เขื่อนใหม่นี่หว่าเพิ่งสร้าง
ตรงนี้ก็เป็นสภาพทางเข้าครับบรรยากาศดีมากป่าเขียวขจีต้นไม้
ว้าว ป่าเขียวเลยครับ
เขียวๆบรรยากาศดีๆครับตอนเช้าแล้วก็
ตอนรับหน้าฝน
เส้นทางก็เป็นเส้นทางดินที่แบบว่า
อย่างสวย
ชุ่มน้ำแต่ก็ยังไม่ลื่นครับ
เฮ้ยไปพี่ เฮ้ย โอ้ยเนินหินเนินแรกครับ บันเทิงบันเทิง ฝนตกแม่งขุดแบบ เอาทรายเอาดินออกหมดเหลือแต่หิน ไงพี่ โอ้น้ำมันขุดเหลือแต่หินโดดๆเลย มารอบที่แล้วยังไม่ขนาดนี้เลยถ่ายแล้วดึงหน้าหน่อย อ๋อนี่ไงเขาทำลายไว้ เยี่ยม มาแล้วจ้าเบต้า วุ่นวายเลยวุ่นวายเลย เยี่ยม เฮ้ย โอ้โห โหน้ำดันบานเลย ตายตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สายโน้ตดีกว่าพี่ เฮีย โหคัด ลืมไปเลยว่า โดนกาดนี่ เล่นโซ่หลุดเลย โอ้ เอ้ย จำเบ เอาครับจันแจ้ เฮ้ย เยี่ยมมีคนเซฟ โอ้ย เย้
ได้ลายได้แล้ว
โอ้โห
สวย เดี๋ยวคันเร่งไปสตาร์ท
โอ้โห เฟอร์มาเฮ้ย
ไหนไหนนะ
โอ้ยติดแล้วว เดี๋ยว ระดับพิเศษไม่ต้อง เท่ โอ้โห ยอด โอ้โหพี่หมี เฮียโอ้ย แม่งกระชาก ขาไม่ถึง โอ้ย เฮีย เพิ่งผ่านมาสัก2 เนินได้ครับ เฮ้ยเหี้ย
มาเครื่องมา ทีเดียวเลย ทีเดียว
โอ้โห เอา ต้นอยู่นี่นี่เอง เยี่ยม เฮ้ยแน่นอนว่ะพี่ครับ นั่นแหละ ยางใหม่อย่าไปกลัว เยี่ยมไปเลย นั่นแหละมันต้องอย่างนั้น เบิ้ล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 ส่งหน่อยเลยแรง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 นี่นี่นี่ นี่แหละ เฮ้ย แรงแรงนิดนึงแรงแรงนิดนึงพี่ โอ้โหฝีมือว่ะ เบามากเลย เอาใหม่เอาใหม่พี่ เออ เออ ล้อหน้าปัดอย่างนี้นะพี่ต้องไปใหม่
มันโดนก้อนหินนู้นบางตาเมื่อกี้เนี่ย
เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมเฮ้ย ขึ้นมาแล้วขาลงไงเลย เต้ เต้
ทำมันปล่อยไปเถอะ
โอ้ยพี่เจตไม่ล้มเลยนะโอ้ยยืนขี่อย่างดีเลยนะทางนี้พี่เจต ไปไป เฮ้ย ตรงนี้วิวก็จะสวยๆหน่อยครับผม เขียวๆ ตรงนี้จะไปที่ จุดชมวิวแล้วก็ จุดที่เล่นเนินกัน โอ้โหวัวเต็มเลย วัวภูเขาครับ โอ้โหชิบหายอย่าวิ่งดิ พาตกใจ นี่ครับทะลุจุดชมวิว ใจเย็นเด้อ โอ้มันวิ่งพาหลอนเลยเมื่อกี้ มันวิ่งหนีไปเท่าไหร่กลัวแม่งวิ่งใส่เนี่ย
กลัวมันถีบเรา
ถีบไม่เท่าไหร่แม่งวิ่งชนอ่ะ
ก็จะเล่นตกกันตายเลยเรา
โอ้โหแม่งเหวเลยนะ
โอ้พอเลยไม่ต้อง
ไปนี่เขาไปเล่นตรงเนินโน่นแน่เลยไป
อย่างไกลอ่ะพี่
โอ้ยพี่ชาญ เฮ้ยเจ้า โอ้พี่ชาญน่า สุดยอด แหมโอ้โหยังจะล้มอีก นี่ล้มพอเป็นพิธีเนี่ย โอ้แรงมันไม่ได้เนอะ สามแจ้ครับผม เออ มันโดดเนินนะใช่ มันเสียจังหวะ เฮ้ยโอ้ย ขึ้นมาทำไมเนี่ย ชิบหาย ลงไงแล้ววะเนี่ย ขึ้นไปเท่าไหร่ลงนี่แหละจ้า เฮีย เอาไว้เอาไว้เอาไว้ <laughs>
อ๋อไปกลับรถ คือไปกลับรถ
มันต้องอย่างงี้ เฮ้ย วิวสวยแล้วจ้ะ อย่างเงี้ย เอ็นดูโร่ในป่าของแท้แม่งต้องเจออย่างเงี้ย ต้องนอนรถอย่างเงี้ยโอ้ย โอ้โห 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 เอ้ยเหี้ย โอ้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 
เอวกินใช่ไหม
เออ มันเอี้ยวขาเยอะเกิน อ่า อ่า
ดับเลยครับดับเลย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 
ดับเลยเหรอพี่ พี่สองคนนู้นน่ะ
เป็นไงครับ
โอ้โห รู้สึกว่าโอเคนะ
ย้อนไหมย้อนไหม มีเวลา
รอบที่แล้วมากลัวกว่านี้รอบนี้โอเค
เอาไหม ย้อนไหมมีเวลาอยู่สักชั่วโมงหรือเปล่า
ลุงจ้างสบายย้อนนี่มันเลยอ่ะ
มันนะครับ
ย้อนขึ้นไปเมื่อกี้นะ
อยากลองย้อนแค่เนินเนี่ยพอแล้วอะ
ต้องคัดคนไม่ยากครับ
ลองไหมล่ะ
ดีรออะไรอ่ะ ต้องคัดคน
โตไอโก้เติมกับ ไม่ย้ายเล่นเฉย ดับไปก่อน
คิดว่ามีฝนด้วยแม่ง
<laughs> ใช่ พี่ไม่ชอบลายอย่างนี้ฮะ โซ่เข้าไปจุก ในสเตอร์หน้าครับ อุ้ยเฮียโอ้โห ลื่นล้มอีกกู เดี๋ยวต้อง ออกไปกู้ ไป ทางนั้นเลย ง่ายๆเลย เลยพี่ไปเลย
คิวจะกินแขนแล้ว
เอาละ จะหมดแล้ว ยางใครแข็งสุด ตรงนี้อยู่ในหมู่บ้าน ศูนย์กลางหมู่บ้าน โอ้ฝนตกพรำๆหมอก อย่างเยอะ ครับภารกิจมากู้รถ จอดทิ้งไว้ โอ้จุก ในสเตอร์หน้า ฝนหยุดพอดี เหนื่อยกับเดินจ้า จับนอนหรือว่าไงดีพี่ จุกอย่างนี้เลย เห็นไหมไม่รู้อ่ะ โอ้ยตะคริวก็จ้องจะแดก <coughs> ตอนนี้ก็กู้รถเสร็จเรียบร้อยครับ ก็กำลัง เดินทางออก ช่างไปทางโน้น โอ้ยโทษ มันอยู่นะทางเนี้ย โห ลึกกว่าเดิมมั้วะ อย่าหยุดพี่เตอย่าหยุด เหมือนลึกกว่าเดิมนี่ เหมือนลึกกว่าเดิมอ่ะ พี่ฮะ เอ้า อ๋อจอดไว้นี่เหรอ
ไม่รู้
อ๋อทำไมไม่เห็นน่ะตอนมา
ทำไมไม่มา
เอ้าเหรอ
แต่ตอนนี้น้ำเต็มเท้าเลย น้ำมิดเลย
อ๋อไอ้นั่นหลุด นี่
ติดป่ะ
ติดแล้วพี่
มาดูนะ ลุยมาสองคลอง
เฮ้ยแต่มันเหมือนนะ
นั่นไง
โอ้โหชี้หาย
โอ้โห
ชี้หาย
สายแล้ว
มันสูงอ่ะนี่
หลังจากที่กู้รถกันออกมาได้แล้วเนี่ยก็ขับมันออกมาเรื่อยๆครับจนมาถึงคล้องเนี่ยแหละ
ถึงเบาะใช่ไหม โอ
น้ำฝนที่แบบมันตกสะสมกันมาน้ำคลองก็ขึ้นเรื่อยๆจนแบบโอ้จะท่วมรถครับขับผ่านมาก็
ชี้หายแล้วพี่ มัน เดี๋ยวระวังไอ้นี่หล่นพี่หมวกหล่น
โอ้โห ก็ลุยน้ำมาพอสมควรแล้วก็น้ำก็เข้าไปในกองนิดหน่อยของพี่เขานี่นะแล้วก็
น้ำตอนนี้น่าจะหน้าอกเลย
ขึ้นมาเรื่อยนี่ขึ้นมาเรื่อย
ขึ้นมาเลย
เกือบจะออกกันมาไม่ได้ครับแต่ก็ยังผ่านมาได้ด้วยดีครับวันนี้ก็ถือว่าสนุกแล้วก็ได้ประสบการณ์อีกแบบนึงก็ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ